สวยป่ะนะ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ตลอดปลาคาร์ฟสวยไหม ของขายอะ นี่ตรงไหนวะรถ เฮ้ยคลองไหนที่ว่าเรือมันเยอะๆอะ ฮะ ไม่แต่ก่อนแต่ก่อนนะมันเยอะนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกคนเรือเรือมันน้อยลง อืม ก่อนแถวนี้เต็มมาเรือเต็มเดี๋ยวนี้มัน ผมว่านักท่องเที่ยวมันน้อยลงอ่ะ
ไหมจ้ากินมะพร้าวไหม
ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาท
น้ำดีหรือเปล่า
เห็นไหมเนี่ย น้ำเยอะ
ปลาพองเห็นไหมน้ำไม่ได้เลยว่ะ
แข็งแข็ง
อ๋อมะนาวใหม่ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะลองทานไหม แป้งจ้า อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เอา ชิมฟรีชิมฟรีเอาไปไหนกันหมดแล้ว ชิมฟรีแต่ตอนไปต้องจ่ายตังค์
หวานเอากลับบ้านได้นะคะพี่ได้ค่ะ
กินไม่เป็นชิมยังไง
อยู่เนี่ยแล้วฉันไปเอารถไปคนเดียวอยู่เนี่ยเดี๋ยวมารับ อ่าวันนี้แครอทกับพาฝันนะมาดำเนินครับมาเที่ยวดำเนิน นะท่าน้ำนะ ท่าน้ำ จะกินอะไรก็ไม่รู้ว่าเดินไปเดินมาไม่เห็นซื้อสักที นะไม่อยากกินอะไรเลย เดินเที่ยวเฉยๆครับเดินเที่ยวเฉยๆเดินเที่ยวเฉยๆ นะ แม่ค้าก็นอนหลับกันไปบ้างก็มีฮะคนน้อย <laughs> ยายพักนี้คนน้อยเหรอ
อ่า
เออ
ม่วงมัน
ฮะเชิญเลย เนี่ยยายใจดีฮะให้ชิมมะม่วงมันฮะ
จ้ะ เนี่ยก่อนนะ
อืม
ได้ลูก
อืมลองกินไหม ไม่กิน เนี่ย
สิบบาทก็มีนะคะ
มะม่วงมันก็มี
นี่ยี่สิบบาทก็มีนะคะนี่ยี่สิบนี่ยี่สิบ
มา ตรงนี้กี่บาท เอาไปกินกระถุงแม่
ไม้ยี่สิบบาทก็มีลูกเนี่ย
เอาเอาซื้อไปกินกระถุงนึง
บาทลูก
เออ
ค่ะ
อืม ซื้ออะไรไม่บานเลยนั่งซื้อกันอยู่นู่นน่ะ เราก็ซื้ออะไรอะไรกันสิไอเราไม่ซื้อนี่เขาก็ซื้อดิ เขาจะกินกันนี่เราไม่ได้เคยได้กิน โน่นฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทีนี้ขึ้นฝั่งหมดแล้วฮะ
ม่วงมันนะจ๊ะ
เตี๋ยวเรือขึ้นฝั่งแล้ว
ชิมก่อนลูก
เรือที่เขารับจ้างพาไปในคลอง
ยี่สิบบาทก็มีสี่สิบบาทก็มีลูก นะ บาทนี่ยี่สิบบาทนี่ยี่สิบบาท
ก็จะน้อย เขาจะซื้อต้นต้นอะไรครับ จ้า